แตงโมออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยได้ติดตามดูเพื่อนๆอยู่ด้วยป่ะครับ
ค่ะก็ตั้งแต่ออกจากบ้านไปก็ติดตามดูทุกวันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนความผูกพันที่เราได้อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
คิดถึงใจจริงๆอยากโทรมาคุยกับเขาไหม
อยากค่ะ แต่ก็ได้แต่ดูแล้วก็ส่งกำลังใจค่ะ
ครับแล้ววันนี้ได้กลับมาบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเวที Impact Arena
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ใฝ่ฝันของศิลปินหลายๆคนเลยนะครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ การได้เป็นส่วนหนึ่งใน True เอ เอฟ สิบ ปีนี้นะคะ ใน ยี่สิบสี่ คนเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน แล้วก็มันได้มากกว่ามิตรภาพ เพราะว่ามันเป็นเหมือนความผูกพัน เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วค่ะ
เชิญนัททิวครับ
มาถามเบนซ์กันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
ก็ถามง่ายๆว่าหลังจากที่เราออกจากบ้าน เอ เอฟ ไปเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างแล้วเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็ถ้าพูดถึงด้านชีวิตจริงๆอ่ะด้านการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ว่าความรู้สึกของเราที่ออกไป การที่เราได้เห็นสายตาของ ใครสักคนที่ให้กำลังใจเราสายตามันบอกครับเรารู้สึกปลื้มใจแล้วก็ซาบซึ้งมากที่เราได้รู้สึกอย่างนั้นจากการที่เราออกไปจากตรงนี้ครับ ครับผม
ครับแล้วก็เบนซ์มีอะไรอยากที่จะบอกไปถึงแฟนๆ เอ เอฟ สิบ หรือว่ามีอะไรอยากจะบอกไปถึงคนที่มีฝันให้เขามีกำลังใจในการล่าฝันต่อไปไหมครับ
ครับอยากพูดแทนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับว่า คือพวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ยก็เป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาครับการเข้าไปอยู่ในรายการที่เป็นเรียลิตี้อย่างเงี้ยครับมันต้องเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรที่มันผิดพลาดบ้าง ถูกต้องบ้างไม่ถูกไม่ควรบ้างก็อยากให้เข้าใจครับแล้วก็อยากจะขอโทษ แทนน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนถ้าเกิดภาพหรือคำพูดอะไรที่มันไม่ดีออกไปครับแต่ก็ จะบอกว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนใน เอ เอฟ สิบ ปีนี้ครับ ตั้งใจทุกอย่างตั้งใจทำตามความฝันทุกวินาทีที่เขาได้อยู่ในบ้านครับเชื่ออย่างนั้นครับครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแตงโมและเบนซ์นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับที่เราจะได้ทราบว่า